ก่อนมา อันนี้ผมจะมาไม่มีอะไรมากแค่อยากรู้สิว่าเขาใช้แอปอะไรในการทำรูปเนี่ยอยากได้ครับ ที่ผมอยากทำนะครับผมแต่ผมจะพยายามทำคลิป นะครับก็เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะผมในแอปนี้ ดู จ้ะ
Je l'ai vu sourire, j'ai vu ses yeux me
ขอปิดเพลงก่อนเพลงติดลิขสิทธิ์เปล่าก็ไม่รู้ What the โอ้โห อือหือ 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 โอ้ยอยากได้อะแอปอะไรวะอยากได้อะ อยากได้แอปอะ อือหือ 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 อือหือโอ้โหติดมาไว้เป๊ะเลย โอ้เป๊ะเลยเป๊ะเลย เป๊ะเลยเย็ดเช่ แม่งเอาทำไงวะแอปเรียอะไรวะเนี่ยอยากรู้แอปอะไรบอกกูที แอปอะไรบอกกูที